อาจริง
เออ
ๆ อยากจะบอกเพื่อน ๆ ทุกคนว่า อ่า การเรียนในห้องเรียนกับ อ่า ของจริง มัน มัน มันแตกต่างกันประมาณว่า เราคิดว่าตอนเรียนหนังสืออะ มันจะ มันจะยังไงนะ เรา คือเราไม่ได้อยู่ในสถา อ่า ในเหตุการณ์จริง แล้วเราใช้ความคิด
ครับ
คิดไปมันคงยาก คงแบบนั้นแบบนี้ worry เนาะ
อืม อืม อื
but
ม ๆ ๆ เรา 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 worry กังวลไปแล้วอะอา
พออยู่ต่อหน้า
worried
ใช่
yeah อืม รู้สึกกังวล
แต่เมื่ออยู่ต่อหน้า ต่อหน้าของเขา ยิ่งคนที่เขาเข้าใจเรา มันง่ายทุกอย่างเลย
เออ
Teacher
รู้แล้วรู้แล้วว่า
ใช่ค่ะ
ว่ามันเป็นอย่างงั้น อืม ครูโทนี่ว่ามัน มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่
แต่ว่ามันก็คือ
ใช่
ถือว่าสำเร็จมากนะ ที่สะ เราสามารถที่จะแบบว่าพูดคุยกับเขาแบบ
ใช่
แบบอิสระได้อะ แบบมันไม่ได้กดดันอะไรมากมายอะ
ใช่
ครูว่ามันมันเปิดโลกจริง
ใช่ แล้วไอ้
ๆ มันเปิดโลกจริง ๆ
ไอ้ ชู่ ๆ ชี่ ๆ หนูก็เลยแบบใส่เต็ม max เลย Teacher
ก็ไปฝึกชู่
Teacher ไอ้ชู่ๆชี่ๆ
ๆจี้ ๆ มานะคุณแพรเขาไปสึก ฝึกชู่ ๆ จี้ ๆมาแล้ว
ใช่ เออ เออ ลิ่ง ยิ่ง เอ่อ เรื่องอาหารนี่มี มี Prawns มี Shrimp
Yeah อา
Shrimp
Shrimp
Teacher ทุกอย่างเลย Order
อ๊อบ อย่างงี้เลยใช่ไหมครับ Shrimp อย่างงี้เลยโอ้โฮ
ใช่ Shrimp ค่ะ โอ้
เขาพอใจใช่ไหม
ชู่ ๆ ชี่ ๆ มาเต็ม
เขาพอใจมากใช่ไหม?
พอใจ เขาพอใจมาก เขาพอใจมากจริง ๆ Teacher แล้วก็ อ่า เหมือนประสบผลสำเร็จประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หนูคิดว่าวันนี้นะ
ถือว่าดีขึ้นเยอะแหละเอาการคุยครั้งแรกได้ขนาดนี้ถือว่าดี
Teacher ใช่
มันต้องดีไปข้างหน้าจนร้อยแหละ
นี่แหละ
ต้องค่อยไล่ไปไล่ไปจนร้อยแหละ
ค่ะ
เออ มันต้องไล่ไปได้
อืม <clears throat> ใช่ค่ะ
ดีใจมากเลยนะที่เห็นภาพความสำเร็จให้เพื่อนๆเราในคลาสได้เห็นว่า
อ๋อ
อ้าว อย่างน้อยคุณชนาก็อยู่ในกลุ่มเรา โอเคเขาก็ฝึกภาษาอังกฤษมาก่อนเรา แล้วก็พอครูโทนี่สอนเขาก็รับรู้ได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะช้ากว่าเขาหน่อยมันก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามันไม่ได้เริ่มมาพร้อมกันเนี่ย เออ ไม่ได้เริ่มมาพร้อมกัน ถูกไหมล่ะ ก็ค่อยๆฝึกไป
ใช่ค่ะ
ทุกอย่าง คุณแพรเป็นยังพอฟังคุณชนาพูดแล้วรู้สึกว่ามีความสุขไหม
ใช่ค่ะ
มีความสุขแทนพี่ชนาเลยอ่ะคือ
อืมตื้นตันใจใช่ไหมตื้นตันใจ
คือตื่นตื่นเต้นแทนเลยค่ะตื่นเต้นแทนจริง
ตื่นเต้นแทนเพราะว่ามันอยู่ในโมเมนต์
ใช่
มันอยู่ในโมเมนต์ที่โอเคนะ วันนี้ก็เพื่อนจากจากอังกฤษนะ
ค่ะ
มา มาเยี่ยมที่บ้านครูโทนี่เลยที่โรงเรียนกวดวิชาเลย พวกลูกศิษย์ตัวเก่งๆอ่ะรู้ทุกอย่างแต่พูดไม่ได้ลูกศิษย์ผมพูดไม่ได้สักคนอายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
ค่ะ
แล้วฝรั่งมันเขาเอาลูกเขามาด้วย
แล้ว
อยู่ในคลาสแล้วครูโทนี่ก็พูดรัวกับเขาเลยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
เด็กก็ทึ่งว่าครูไปพูดภาษาอังกฤษตอนไหนวะ
แล้วตอนนี้ ใช่ค่ะ
ครูไปพูดภาษาอังกฤษตอนไหน
Teacher
เออ
อ่า ไปเที่ยวทั้งวันเพิ่งกลับมาถึงห้องตอนนี้อะค่ะ แล้วทีเนี้ยหนูก็เลยบอกว่า อ่า ขอร้องอยาก อยากจะให้คุณ อ่า อ่า speak English with my teacher show your language หนูบอกอย่างเงี้ยแล้วเขาบอก
เออ
ตอนนี้เขาบอกขออาบน้ำก่อนเนี่ย แต่เขาส่งข้อความมาแล้วว่า ไม่แน่ใจว่าจะคุยที่ไหน Teacher หนูออกขอ
อ่าดีมากเขาอยากให้มาจอยหน่อย อยากให้มาจอยในคลาสเราหน่อย
นะคะ
แล้วให้มี
ใช่ๆใช่
ให้มีสีสันน่ะเออ
ขอ
ให้มีสีสัน
ใช่
ว้าว Hello
สวัสดีค่ะ teacher Say hello my friend
Hello Hello nice to meet you Wow
California.
Oh.
Nice to meet you.
Oh, nice to meet you.
Nice to meet you.
Wow. Uh, your name?
Uh,
Uh, what is your name, my friend?
Teacher and teacher uh, Mister Mister J
<chuckles>
J Harris from California, America.
Oh, from California.
Yes.
Okay, America. Welcome to Thailand. Oh, you are like a Thai people also.
Thank you. It's beautiful.
I am so happy to see you the first time.
Oh,
Yeah. You know, like Chana is my best, best student, my best student of this class, one of the best student of this class.
thank you.
She tried to do everything for uh, her English is better and better.
She speaks very well.
She tries to learn more for to show you, for speak English with you like a first time. Yeah, but oh, wow. I see you all for her happiness to stay beside you. Wow. You are a great friend, a great couple. Yeah, a great partner. Yeah, wow. <laughs> Oh my gosh. Yeah, you can say something.
She is speaking English very well.
You can say something. You can say something for encourage uh, my learner, my learner in this class. Yeah, my student in this class, about uh, ten students, ten students in this class in a small group. Okay, thank you, my friend. Thank you. Yeah.
You're very welcome.
Yeah. Go ahead. Go ahead.
Oh, well, you want me to speak?
Yeah.
Well, first, I want to say that her English is very good, and it's been very easy to talk to her and to uh, visit Thailand.
Wow. Yeah.
Um, and she's been very helpful because I speak no Thai. <laughs>
<laughs>
Where is the bathroom?
And yeah,
You know, like uh, Chana is like you are Thai
<laughs>
Thailand Thai experience.
teacher.
a little bit of
Uh, she can, uh, you know, she can teach you about Thai language. Don't worry about it. You can share your experience and you teach English her, and she can teach Thai, Thai you also, Thai language with you also. No problem. Uh, now California and Thailand like are the same country because your heart tell her, your heart tell her, and her heart tell you, you know?
<laughs>
Yeah.
that's that's similar. We can be very hot where I come from. I come from the San Francisco area
Wow.
and um, but a little down south.
Mm.
And uh, it's, uh, we're going into winter now, so it's starting to get cool. But in the summer, it's very hot, but no rain.
Yeah.
Here you have lots of
So no rain. Yeah. Mm.
<chuckles>
Wow. You know, uh, like a California city is like a whole, it's heaven city.
Yeah.
It's heaven city for me.
Yeah, he treat me very well, teacher.
Wow. Yeah, yeah, yeah. Like, uh, you know, California is like uh, uh
Treats me very well. And he is so kind. Yes, so polite to me.
mm,
Thank you so much.
mm.
You're welcome.
โอ้ สุดยอดนี่คุณชนาสิ คุณชนาไปไกลแล้ว go inter แล้ว ใช่ไหมคุณแพรสุดยอดเลย
ค่ะ
คุณชนา go inter จริง ๆ นะครับ ตอนเนี้ย
Hi,
My friend, my friend named Pear.
โอ
Hi.
้
Hello, my
ว้าว ว้าว
nice to meet you.
nice.
Nice to meet you too.
Yes.
Yeah.
She says that she needs more friends to speak English with.
Okay. My friend named Pear. Pear.
Pre,
Pear.
Pear, yeah.
Ple.
Yes.
Her nickname is Pear. Pear in Thai, Pear in Thai like a cloth. Yeah, like a cloth.
Huh?
Yeah, pear.
<laughs>
Yeah, you know. Yeah, like a cloth of fabric. Yeah.
Okay.
In Thai. Yeah, in Thai. So like uh this is uh you know uh my student in this class so แบบ you know like uh so study hard in my class every time with their happiness in my class. That why their English is so perfect, uh, much more better and better, uh, much more better but every time to time. All my class, yeah, this class, I am so happy to teach them to teach them every every lesson, every single day. Uh, they can make my day and uh, you know like uh, everyone I can make uh, them uh, so happy in my class. Uh, that's why English like a closer to to closer more our life, our life like uh, oh, it's part of our life in English, right?
Mhm.
Yeah.
Yes. Yes, she's been very good.
Wow.
And she's been teaching me about Thailand.
โอ้สุดยอด
We've,
amazing. Wow, amazing.
we've gone to the temples today.
Yeah. Uh, uh sorry sorry you are what is your nickname?
Jay.
Oh, Jay. Your nickname is Jay from California City in America. Okay, welcome to Thailand.
Yes.
You are my like uh, our friend.
Thank you.
Uh, you are our, like uh, Thai people also. Welcome. Have a great day for your this trip, for your journey. Okay. When will you when will you return back to California?
Thank you. Thank you. Um, December sixth.
Oh, December, December sixth.
So I'm going to be here a while.
Okay. December sixth, like about maybe one week to stay here in Thailand, one week for your trip.
I'm yes, I'm going to be in Thailand, then I'm going to go to Singapore, and then I'm going to come back to Thailand.
Oh, going you yeah, you're gonna go to Singapore also after Thailand
Yes.
about your job,
Yes.
about your job, right?
And I will feel better now that I've been here. I'm more comfortable. <chuckles>
Wow, wow.
Yes.
Oh,
Yes.
like uh, this is your yeah, yeah, yeah.
This is very exciting.
Go ahead, go ahead, share. You can say something which art
Oh, I just wanted to say that it's,
for uh, encourage my student here, like a study English with their goal, like a success their goal.
it's very exciting to be here.
Uh, you you is the part of our success in this class. We are so happy to have you here to cheer up them about in English. Yeah, and uh, there there are many goal. They have many goal. Yeah, yeah. Thank you so much for your, you know, you are uh, so kindness. You are so kindness to like uh, to meet my uh,
Yes.
Very kind.
student here.
Yeah.
Yeah, yeah.
<laughs>
Thank you so much.
Wow.
Okay.
So
Okay.
we'll <unintelligible>
Okay, thank you so much.
Okay.
Have a great day.
nice to meet everybody.
Have a great day.
She's very good.
Yeah.
She's a good student. <laughs>
Wow. Oh my gosh. Oh, have a good day. Okay. สุดยอดจริงคุณแพรเป็นยังไงพอฟัง กูคุยกับเขาแล้วเป็นยังไงคุณแพร
Thank you so much. I see you again.
เป็นยังไงเล่าเล่าความรู้สึกหน่อยพอคุยกับเขาแล้วมันสร้างความสัมพันธ์แบบไหนลองดูซิมันขึ้นอยู่กับภาษาพูดนะคุณแพร
สุดยอดเลย teacher
อ่า
ค่ะ
นี่แหละคือคุณค่าของภาษาภาษามันมีชีวิต ภาษามันมีชีวิตนะครับ มันมีชีวิต มันภาษามันไม่ใช่แค่ตัวอักษรไม่ได้แค่อักขระมันไม่ใช่คำพูดที่เปล่งออกมา มันหมายถึงเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันหมายถึงชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะทำให้เขารู้ว่าเรารู้สึกยังไงกับเขา ไม่ว่าจะความเป็นอ่าเป็นคู่ชีวิตความเป็นเพื่อน ความเป็นมิตรภาพทุกอย่างนะครับ เห็นไหมครูก็พูดในฐานะของความเป็นเพื่อน แต่คุณชนาก็พูดในฐานะของความที่แบบมันมากกว่าเพื่อนแล้วตอนนี้ แต่ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะต้องเป็น boyfriend นะคุณชนา ให้มันมากกว่าเพื่อนไปก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยให้คุณเห็นสภาพที่แท้ให้เห็นสภาพของการใช้ภาษามันเป็นอย่างนี้แหละแต่ก่อนครูโทนี่พูดไม่เป็นนะครับครูโทนี่ไม่รู้ครูโทนี่เห็นฝรั่งแล้วตกใจฮวบแล้วหัวใจมันตกพื้นแล้วเออ
ใช่ค่ะ
มันตกไปละเออ
อา
เออ
อย่าง อย่างเมื่อคืนนี้ประทับใจหลายอย่างเลย teacher คือเขามาเช่าโรงแรมที่
อ่า
อ่า สุขุมวิทสิบแปด
อืม
และแหล่งเนี้ย
อืม
อ่า แถวซอยคาวบอยที่ขึ้นชื่ออะค่ะฝรั่งเต็มไปหมด
ใช่ใช่ใช่ครับ อืม
เราเดินไปเมื่อคืน หนูสามารถ speak English แบบ have confidence you know
โอ้
teacher
มีความแบบมั่นใจมาก อืม
ใช่ ไม่มีอะไรยากเลย
แต่ก่อนเอาถามตรงๆ คุณชนาก่อนมาลงคอร์สกับครูโทนี่นี่เป็นแบบนี้ไหมครูครูถามตรงๆ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเลย
โอ้โห
แตกต่าง to go เงี้ยไม่มี I need อะไรเงี้ยไม่มี better smaller วันนี้หนูใช้แบบจัดเต็มตั้งแต่เมื่อวานมาเลย teacher
มันคือได้ใจกูของแท้
จัดเต็ม ค่ะ
มันได้เป็นตัวอย่างให้เพื่อนได้เห็นอย่างน้อย
หนู and หนู ใช่แล้วหนูพูด
คุณก็แบ่งปัน คุณแบ่งปันให้เพื่อนได้เยอะนะ
ใช่แล้วก็
คุณชนาเนี่ย เออ
ฟังเลย
เออ
โอ้สุดยอดเลย teacher
ผมมีความสุขนะ ขนาดผมคุยกับเขาผมยังสัมผัสได้เลยว่า มันคือความจริงใจ มันคือความเป็นเพื่อนมันมันมันหมายถึงครอบครัวคล้ายๆกับครอบครัวเดียวกันนะคุณชนา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
อืม
ใช่
คล้ายๆกับว่าเขาจะรู้สึกแบบอบอุ่นนะเขามาอยู่ถ้าเราพูดอังกฤษได้เนี่ย
ใช่ค่ะ และ
มันจะเป็นความรู้สึกอบอุ่น
เขาพูด ตลอดเลยเขาเขาชมหนูตลอดเลย
อ่า
teacher เขาชมชมหนูตลอดเลยเขาบอกว่าภาษาหนูอะ
คุณชนานี่รู้จักเขาก่อนก่อนมาเรียนกับครูโทนี่นานไหมอ่ะรู้รู้จักเขาคุยกับเขามาสักพักแล้วยัง
ไม่นานก็เดือนค่ะ teacher คือเราเริ่มเรียนได้ประมาณเดือนเดือนกว่าใช่ไหมคะแต่รู้จักก่อนหน้านั้น
คุณทองสุขฟังนะครับสวัสดีครับ อืม
ใช่เออรู้จักก่อนหน้านั้นประมาณสองเดือนกว่าประมาณสามเดือนกว่านี่แหละค่ะที่รู้
แต่ก็คุยแชทใช่ไหม คุณคุยแชทแล้วก็วิดีโอคอลบ้าง
เขา ใช่ค่ะ
แชทบ้าง
ใช่
อ๋อ แต่ไม่ได้คุยแบบติดอ่าติด
แต่การการวิดีโอคอล
ติด speed ขนาดนี้เนี่ยไม่ได้คุยแบบติด speed ขนาดนี้ใช่ไหมครับ
การการคุยวิดีโอคอลน่ะมันไม่ชัดเจนเท่ากับ real จริงๆแล้ว teacher
ว้าว ใช่ใช่
real นี่แบบสุดยอดไม่ยากเลยไม่ยาก
มันไม่ได้เอาความรู้สึกคุย มันไม่ได้เอาความรู้สึกคุยไง อันนี้มันความรู้สึก
ใช่
อืม
ใช่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็เข้าใจด้วยสิ่งที่เรา
ผมแบบผมมีความสุขมากเลยครูโทนี่สำเร็จที่สุดแล้วครูโทนี่บอกเลยว่าสำเร็จอะไรสำเร็จที่ลูกศิษย์มีความมั่นใจกันหมด แล้วพอมาพูดกับฝรั่งตอนนี้รู้เลยว่าฝรั่งเขายอมรับเรา
ใช่
เราไม่ใช่ธรรมดานะ เรายังไม่ได้ธรรมดาอยู่ในเวทีโลกนะตอนนี้เราอยู่ในเวทีโลกนะครับ เราไม่ได้เก่งหรอกแต่เราอยู่ในเวทีโลกได้
แล้วแล้วเขาก็สอน ใช่อย่างสมมุติว่าไปนั่งกินข้าวอย่างเงี้ยสิ่งไหนที่หนูสงสัยอย่างทิชชู่อย่างเงี้ยหนูก็จะถามเขาเขาจะสอนหนูแล้วสอนหลายคำหนูก็จำมาเขาจะบอกวิธีการแม้แต่วันนี้เขาพูดคำว่า languages หนูก็นึกถึง teacher
หลายภาษาใช่ languages yeah languages yeah yeah
languages ใช่ ใช่ สุดยอดสุดยอด teacher ประสบผลสำเร็จหนูอ่ะหนูอ่ะพูดถึงที
จริงๆ ภูมิใจผมภูมิใจนะ ผมภูมิใจที่ได้ภูมิใจตัวเองเนี่ยเพราะอะไร เพราะเห็นลูกศิษย์เนี่ยมีความสุขเห็นลูกศิษย์นี่ปลดล็อก เห็นลูกศิษย์ปลดล็อกเยอะมากนะคุณชนา ไม่ใช่แค่คุณชนานะคนอื่นอีกเยอะเลย ที่เขามามาแชร์ประสบการณ์กับครูโทนี่เป็นการส่วนตัวก็เยอะนะครับ ว่าเขาสำเร็จยังไงเขาขอบคุณครูมากที่ให้มีวันนี้จากหนูไม่รู้จาก เอ บี ซี หนูไม่รู้แมวสองตัวตัวสองแมววันนี้หนูได้มากกว่าแมวสองตัวคือหนูได้ฝรั่งแล้ว
เลย Teacher คะ สิ่งที่หนูดีใจอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องงานค่ะ
โอเค
หนูนึกอยากจะทำงานที่นี่อ่ามีเอ่อ restaurant เปิดใหม่ หนูก็ เลยไปส
Restaurant yeah
มัคร ใช่ไหมคะ หนูได้เป็นพนักงานต้อนรับหน้าภัตตาคารเลย
การที่ได้เป็นพนักงานต้อนรับหมายถึงเขาว่าคุณต้องมีอะไรดีหนึ่งคุณต้องมีภาษาดี
สุดยอดเพราะว่า test test ภาษาค่ะ test ภาษา English ค่ะหนูผ่านเลย teacher change my life change
สุดยอด อ่า อ่า ตอนชั่วโมงนี้ไม่ต้องทำอะไร entertain อันเนี้ย
yes งานดีมาก
entertain ให้เพื่อนเขาเรียกว่า ให้กำลังใจเพื่อนทุกคนได้ได้สู้ในเส้นทางภาษาอังกฤษ ความสำเร็จภาษาอังกฤษมันไม่ได้ไปแค่ว่า จะต้องไปมีแฟนนะครับ มันไม่จำเป็นนะครับ เพราะมันมีตั้งหลายอย่างภาษาอังกฤษนะครับ มันใช้ได้กับทุกเรื่อง
หนูยังแบบภูมิใจ
ใช่
ใช่ อายุห้าสิบเอ็ดแล้ว แต่ว่าได้เป็นพนักงานต้อนรับ test ภาษาอังกฤษผ่าน สุดยอดเลย teacher หนูภูมิใจมากเลย
อ๋อ
teacher ชูชูชีชีออกเต็มที่เลย
คุณสำเร็จหมดเลย คุณแพรถือว่าคุณแพรโชว์ให้เขาเห็นเลยว่า เราก็มาจากจากแบบคล้ายกันพื้นฐานมาจากคล้ายๆกันนี่แหละ แต่เราสามารถถีบตัวเรามาอยู่ในจุดที่ที่ที่ความพยายามของเราชัดๆ เราไม่ได้แบบถูกหวยถูกลอตเตอรี่ เราไม่ได้ถูกลอตเตอรี่นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้มันคือความพยายามที่จะให้เห็นทุกคนว่าถ้าอยากได้ต้องทำเอา
ใช่
อยากได้ต้องทำเอา
ใช่
เข้าใจไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อยากได้ต้องทำเอา <laughs> เออเออโอ้ มัน Amazing จริง ๆ
I try. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get?